ตึงต้องซื้อโซฟาภายใน ห้า นาทีนี้ให้ได้ ซึ่งมันคลาสสิกมากเลย มันสวยมากเลย ภาวนาเถอะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bryan Tan Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงห้องนี้ ถามว่าตอนแรกอยากจะแต่งให้มันเวอร์วังขนาดนี้ไหม ก็ไม่ แต่ต้นตอมันมาจากโซฟาชุดนี้ชุดเดียว เรื่องมันก็มีอยู่ว่าพอเราทำบ้านใหม่ เราก็จะเริ่มที่จะหาดูพวกของตกแต่งบ้านต่างๆ ทีนี้มันก็เลื่อนไปมาเจอกับโซฟานี้ ซึ่งมันตึง คือมันน็อกไปเลย แล้วก็มีความคิดว่าฉันจะต้องซื้อโซฟาภายใน ห้า นาทีนี้ให้ได้ เออแล้วมันหายากมากสำหรับงานที่จะเป็นโครงอิตาลีจริงๆ ซื้อมาก่อน พอวันที่น้องโซฟานี้เข้ามานะครับ เราก็มีความคิดว่าเราจะต้องทำยังไงกับห้องเนี้ยเพื่อให้เข้ากับโซฟา <laughs> คุณผู้ชม นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่า คือทุกคนแบบในบ้านก็คือแบบอ๋อโอเคแบนแบนทำทำไปลูก ซื้อมาก่อน เริ่มต้นด้วยม่านนะฮะ ม่านเนี่ย ตอนแรก original บ้านหลังนี้นะครับผมก็จะเป็นสไตล์แบบออกวินเทจหน่อย ผสมผสานกับบ้านทรงยุโรปนิดหน่อย ซึ่งมันจะง่ายมากเลยถ้าเราหาพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ออกสีโทนแบบสีน้ำตาลไม้โอ๊กหรือว่าเป็นไม้อย่างเงี้ยฮะมันก็จะง่ายมาก แต่อันนี้คือไปเอางานอิตาลีมาคุณผู้ชม ม่านหลุยก็ต้องมาละหนึ่ง โชคดีที่ผ้าของม่านเราตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะมีลายหลุยซ่อนอยู่ ซึ่งเราลืมไป พอเวลาเขาโดนไฟเนี่ยเขาก็สวยอยู่ ซึ่งตัวผ้าม่านนะครับก็จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าม่านสีเดิมเนี่ยเราติดมาแล้ว สาม ปีคุณผู้ชม ซึ่งตอนแรกช่างบอกไม่มีแล้วคุณ Bryan อาจจะไม่มีนะ นี่ก็บอกว่าภาวนาเถอะครับ ขอให้มันมีโชคดีที่ยังมีสีผ้าม่านที่เขาสามารถไปตามหามาได้ ตกแต่งขอบชายขอบ ต่อมาก็คือผนังนะฮะก่อนหน้านี้จะเป็นแบบพวกกรอบรูปนะครับ พวกกรอบรูปต่างๆ ซึ่งเราก็คิดว่าเออมันเป็นการตกแต่งแบบเอามาตั้งๆรู้สึกเก๋แล้วตอนนั้น อย่างตู้ตัวเนี้ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีฟีดร้านเดิมก็ขึ้นมาปึ้ง อ้าว ตู้นี้ก็เข้ากับโซฟา ก็เลยสั่งตู้นี้มา ก็เลยได้เคลียร์เรื่องผนังนี้ไปเลย เพราะว่าความกว้างความยาวความสูงมันพอดี เอาทุกอย่างออกกรอบรูปตามจินตนาการเมื่อสามปีก่อนเอาออก น้องไม่ผ่าน จริงๆมันเหมือนจะโอเคแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่แบบว่า เงยขึ้นไปข้างบน นะ หรือเราต้องเปลี่ยนเพดานเนี่ยคุณผู้ชม เพดานเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมาก มันก็ปิ๊งไอเดียเนาะด้วยความที่เราก็ชื่นชอบที่จะไปเสพความ luxury ตามที่ต่างๆ เวลาเราไปเที่ยวโรงแรมหรูๆ เที่ยวต่างประเทศ เราก็จะเอ๊ะอะอูอูอีอะขึ้นมา ได้แรงบันดาลใจจากตอนที่ผมไป โรงแรม แมนดารินโอเรียนเต็ลเขาใช้ตัวกระจกที่เป็นกระจกที่เป็นฝ้าดำๆอะฮะ ติด ซึ่งมันคลาสสิกมากเลย มันสวยมากเลย มันทำให้เพดานที่ไม่สูงเนี่ยดูแบบสูงชะลูด คือก็มันก็ไม่เชิงว่าสูงหรอก แต่มันดูมีมิติขึ้นไป ก็เลยมีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องติดกระจกให้กับเพดาน แต่เดี๋ยวก่อน หน้าเราเนี่ยก็หลายบาทอยู่ พ่อแม่และคนในบ้านก็ต้องปลอดภัย จะมาติดกระจกแล้วตกลงมา บาดหน้าบาดตาบาดคอไม่ได้ ทีนี้เราก็ไปมองหาวัสดุ ซึ่งเราพยายาม search หาแล้วเนี่ย วัสดุ ที่ใกล้เคียงกับกระจกมากที่สุด โชคดีครับ ไปเจอ อะคริลิก แต่พอหาได้ปุ๊บก็มีอยู่เพียงเจ้าเดียวเท่านั้นที่ทำได้ แล้วค่าตัดกับค่าติดนั้น แพงกว่าวัสดุอีกคุณผู้ชม พอได้เพดานปุ๊บ ไปหาไฟเลยครับ เราจะต้องหา chandelier ที่ติดเพดานครับนะให้ฟอร์มใกล้เคียงกับของเดิม เออเราก็ไปดู chandelier แบบโอ้โชว์รูมใหญ่เลยนะฮะ เราก็หาหาละ เราก็พยายามเลือก chandelier ที่ออกสีทอง โทนทองไว้ก่อน แต่มีความแบบ เวอร์วัง มีความแบบ dramatic เข้าไป ลึกแล้วเนี่ย ไปเจอเพียงแค่ตัวเนี่ย คือมันทำให้ห้องเนี่ย สวยขึ้นแบบ คือดูไม่เชยอ่ะคุณผู้ชม อ่ะ พูดกันมาซะยาวเลยนะ ขอพักเบรกแบบหนึ่ง ขอแห้งนะฮะ ด้วย Luxurista Collagen ซึ่ง Luxurista Collagen เนี่ย เป็นของ Bryan tan ก็โฆษณาซะเลยหนึ่ง <laughs> ชิมไม่แพงเลยอ่ะ มาต่อในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งโชคดีมากที่มีอยู่แล้ว เพียงแค่ย้ายจากห้องนอนมาไว้ตรงนี้ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะ ครบจบแล้วแต่ก็ขาดอยู่สิ่งหนึ่ง นั่นก็คือพรม ตัวพรมเนี่ยก็มีหลากหลายราคานะครับ ก็จะมีตั้งแต่พรมที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ จนถึงพรมที่แบบ คือ invest ได้เลย คือราคาเท่ากับแบบเพชรแบบสี่กะรัตห้ากะรัตอะคุณผู้ชม คนขายพรมนี่คือ the best seller บิวเรานะฮะ แล้ว Bryan tan ก็คือแบบว่าก็ตามน้ำอะครับคุณผู้ชม ปักด้วยดินทองเอยเป็นพรมที่ประดับตกแต่งด้วย sapphire เอยแต่ Bryan tan ยังโชคดีอยู่ครับ ที่มีสายโทรศัพท์เข้ามาว่า ฮัลโหล อยู่ร้านพรมเหรอ ออกมาเดี๋ยวนี้ ก็เลยทำให้ Bryan tan ออกมาจากร้านพรมได้ครับ แล้วก็มานั่งคิดว่าเออโอเค เราควรที่จะโฟกัสว่าพรมเนี่ยควรจะเข้ากับโซฟาพอแล้ว มีปัญหาขึ้นมาเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบว่าดูแลอะไรมากมายนะฮะ คือก็ถ้าเสียก็คือซื้อใหม่ แค่นั้น แล้วเราก็โชคดีที่ได้เป็นตัวนี้มานะครับ อย่างเร่งด่วน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้หายากหรอกครับ แต่ว่ามันหายากในเวลาจำกัด อืม ซึ่งตัวนี้มันก็เข้ากับโซฟาแล้วก็เข้ากับห้องนี้ แล้วก็เวลา reflect ขึ้นไปบนเพดานดูข้างบนเนี่ย ก็คือเข้าทุกอย่างจบครบ สามร้อยหกสิบ องศา confirm วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ้านหลังใหม่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูครับ ห้ามพลาด สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย Cheers เออ Cheers ฉลองให้กับห้องใหม่
และแบรนด์ใหม่
เออ Cheers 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 ให้กับสินค้าใหม่
และห้องใหม่
โอเค โอเค Cheers ให้กับสินค้าใหม่ และห้องใหม่